สวัสดีครับพบกับช่องทบุชาแนลอ้าว ก็มาถึงแล้วนะครับ ว่าง อ่ะ
มาดูกันนะครับ ห้องน้ำของลุงหว่างวันนี้ก็ ทำต่อเนาะนะครับ เพราะว่า อ่าอิฐบล็อกนะครับ มาถึงแล้วหลังจากไปส่ง มีการตัดออกแล้วเนาะนะฮะ เอฟ ซี นะครับดูดิ ตรงเกี้ยเลยนะฮะ เอฟ ซี ห้องน้ำลุงหว่างนะครับ สวยแล้ว แล้วก็เมื่อวานเนี่ยหลายวันก็ก่อเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็จากชั้นล่างมาชั้นบนเนาะก็ก่อขึ้นนะก็สั่งอิฐมาแล้วนะหลังจากไปสั่งกันนะครับ เอฟ ซี อ่ะ เอาปืนมาไทยป่ะ มาไทยอัปเดตห้องน้ำ
อัพเป็นอัพได้เมื่อเช้า
อ่าตัดต้องไม่เช่าอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงเนาะ
แต่ว่าตัวนี้ว่าให้อัพเลย
อ๋อ อัพหรอวะ อัพยังจะอัพป่ะ
อัพเลย
อ๋อนะครับ เอฟ ซี สวยนะ
เอามาตั้ง <coughs> บานประตู
อืมนะครับเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี สวยแล้วนะครับ แล้วก็จะตั้ง นี่ด้วยเนาะนะครับ เอฟ ซี เขาเรียกว่าวงกบประตูนะครับนี่นะครับ อ่าโดยที่สั่งบล็อกมาแล้วนะ เอฟ ซี อ่าตัวนี้คือผมถ่ายไปด้วยแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยนะครับพอดีแบตผมหมดเนาะนะครับ อ่าพอฟื้นก็นั่ง <laughs> พักแดดนะครับแดดมันร้อนเนาะนะฮะ อ่ะลุงหว่างมาแล้วนะครับ จะทำเลยไหมเนี่ยเดี๋ยว เราก็จะให้ดูนะครับ นี่นะฮะลุงหว่างก็ สั่งมานะครับเขาก็จะเอาบล็อกนะครับ มาไว้ที่นี่นะ
ก็เอาอิฐมาแล้วนะครับ
อ่า
เอฟ ซี
อืม
สั่งมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบก้อนนะครับ
ร้อยห้าสิบก้อนนะครับทั้งหมดนี้นะครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็คงจะพอดีอยู่สามด้าน
ร้อยห้าสิบก้อนนะครับ คิดว่าพอนะฮะ เอฟ ซี ก็จะเป็นห้องครัวด้วย
ครับ
ห้องน้ำด้วย
ครับห้องน้ำก็เหลืออยู่ด้านเดียว
อ่า ห้อง นอนให้สาวด้วย
ต้องต้องครัว
หวังก็จะแกะประกอบนะฮะ เอฟ ซี นะครับลุยต่อเลยนะครับ ว่า อ่า ประกอบวงกบนะครับอืมประกอบยังไงนะครับ ผมก็ ประกอบไม่เป็นเหมือนกันนะฮะแต่ให้ลุงหว่างประกอบประกอบอ่าลุงหว่างรู้เนาะนะฮะต้องประกอบยังไงนะครับ อืม ใช่ อืม
นะครับก็จะติด ติดวงกบก่อนนะครับวงกบโอ้เดี๋ยวกบแบบนี้ ยกขึ้นได้วางจังไรได้จ้ะ ยกแล้วแปะ
อืม
แบบนี้นะเออ แปะใส่ ตัวนี้ตัวต้องเอาเล็ก ยิงเข้าไปซะก่อนนะ ถ้าสั้นเนี่ยมาโดน ก็เลยใช้เล็กยิงแหละเล็กยิงแล้วก็ถ้าต้องเอาระดับมา นี่เขาเอาตั้งไว้นี่แล้วจะวางถ้าสั้น ลุกมามุมาเจอเนี่ย อันนั้นน่ะบ่ใช่ก็ได้เด้อหนวดอันนั้น เป็นยังจังว่า เพราะว่า มันดันตัวนี้ไว้ ดันตัวนี้ไว้ป่ะนี่ สิถมแม่นบ่นี่สิถมแม่นบ่ บ่เวลาติดดันขอบนะเอาเจ้าปูนกบแล้วแม่นบ่โอเคอันบ่กบบ่ต้องใส่ เลย
ลุงวางของลุงวางกดถ่ายไหมเนี่ย
ยังยังยัง
ไม่ถ่ายเหรอ
ถ่ายอยู่โลดโลดถ่ายอยู่ โลดตัดเอา
รหัสเข้าไม่ได้
เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนที่เรานี้ก่อน
อ่ะเริ่มแล้ววงกบประตูนะครับ
แล้วตอนนี้มันสั้น
อาจารย์ไม่ได้ช่วยยกช่วยอะไรนะฮะ เอฟ ซี เพราะว่าแดดร้อนนะครับ เข้าร่มก่อนเนาะ ตอนนี้ผมก็หายใจแบบติดขัดนะฮะมันเหนื่อยเร็วเนาะ ร้อนจัดประหลัดบอก
ไหนเอาน็อตมา น็อตจะคู่ตัวนี้มันสั้น
ประกอบนะครับประกอบวงกบแล้วนะครับ เอฟ ซี
ไม่ได้จะบังไว้ให้
พี่น้องเอ้ย
อ่ะ ข้างเดียวกัน อันนี้อันนี้ดีใส่ไปเลยใส่อยู่ตัวที่ละตัวยาวๆเออ
ก็จะสวรรค์
เดี๋ยวขอพักก่อน พักก่อน
ค่ะ
ถ้าเอาไว้เก็บข้างในก็ได้เอาโต๊ะตัวนี้มาเอาเสียบข้างในก็ได้เอ้ย
อืม เอาเลย นะฮะ
ไม่ได้ปลักไฟ เออมัน หาดมันโหแท้ เออครัวมันก็กินมือเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
มันอะไรอยู่นี่ บอกอันนี้คุกบอก
ชีวิตเรานี่ครับไม่ได้
อันนี้คือไง
เราทำอะไรก็ไม่ได้มาได้ง่ายได้นะครับมันก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว
โอ้เดี๋ยวได้แล้วเห็นแล้ว
ผ่านอะไรต่างๆมากมายนะกว่าจะสำเร็จนะครับก็เจอความลำบากนะครับ เอฟ ซี
อ้าวรุ่นนี้ แม่นบอกลิ้นลิ้นหมุนนั่นนี่ ลิ้นนั่นนะเดี๋ยวเอาลิ้นเสียบลงกันเอาลิ้นหมุนกันนี่ด้วยมัน โอ้มันเป็นจะใส่ยังไง เบิ่งเบิ่งเกี่ยวชุดเด้เอาอันใส่อะไร เกี่ยวชุดอันนี้เลยเออนี่ได้แล้วตัวนี้นี่นี่โอ้บ่ได้เกี่ยวบ่ชุด
สุดแล้วไหน มันก็คำมันฆ่าปู่มันเนาะ
อืม อืม
มันฆ่าปู่มัน
นี่นะเกี่ยวชุดที่นั่นนี่นะเกี่ยวมันจำมัด
เออ
ได้การที่นี่ละ เกี่ยวมันจำ
เออมาเดี๋ยวเดี๋ยวเติมกัน
มันเฮ็ดนี่แหละตะกี้เป็นหยังมันจังลื่นตัว
เออ
ลื่นอยู่ในนั่นแหละ
เดี๋ยวเอาไปงัดมันเออ
เอา
เอาก็มัน
หัวโลดปูนเปื้อใช่ไหม เนี่ย มันก็อยู่นะ มันคือมันมัน เนี่ยเราอยู่มันก็แต๊ดๆรถ เดี๋ยวทำมันแห้งก็
มันหวาน ตอนนี้นะคะ เอฟ ซี
นะครับตอนนี้ก็
เรามาลุ้นกันว่าก้มเงย
ช่างวางนะครับช่างวาง ช่างวางน้องตองจำปาดงนะครับก็เห็นไหมนะครับกำลังขันน็อตนะครับ ตรง
ๆพระเพื่อนก็จับหน้า
ตรงหัว วงกบนะครับ
นะฮะ
ตอนนี้ก็จะมีทัพภูชาแนลนะครับหมวดฟื้นเดอร์นะครับแล้วก็ ลุงวาง น้องตอง จำปาดงนะครับ ตอนนี้กำลังอาบแดดนะครับอาบแดด
ทำไมผมไม่ลงไปแดดนะ
เพราะว่าแดด เอ่อเพราะว่ามันตอนกลางคืนมันมันรู้สึกว่าจะหนาวๆนะครับตอนนี้ก็
อืม
อาบแดดตอนกลางวันไว้ก่อนนะครับเหมือนฝรั่งนะครับเหมือนฝรั่ง
อืม แต่ว่าสีผิวพ่อฟื้นนี่ปกตินะแบบว่าเออแต่ของผมนี่เวลาตากแดดมากมันก็จะออกแดงๆ
เข้าท่าบ่ อืม
เป็นผื่นอย่างเงี้ย
แต่เพราะว่ามันไม่มีตรงร่มเนี่ยตรงนี้เนี่ย
อืม
จะแดดมาไม่กลัวแล้วแดดร่ม แดดร่ม
อืมอยู่ได้นะครับอยู่ได้ต่อให้ฝน ต่อให้มีลมมีแดดนะครับก็สามารถอยู่ได้เนาะ
น็อตยาวเนี่ย เดี๋ยวเอาน็อตยาวไปสอดบ่
งัดยาวมันจะนั่นไหม
เดี๋ยว
อืม
ไม่จะ
อืม เอ้ย พลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง
จะพลาดครั้งที่สองไหม
เอ้ย ครั้งแล้วขนาดตอนกลางคืนนะไม่เห็นความมืดยังได้นะ
อะไรเนาะ
<laughs> เอ้ย
แล้ว มันไม่เข้าตรงนี้
อืมนี่มันตอนกลางวันนะลุงหวาง
แล้วก็วันที่เข้ากัน
ฮะ
หนึ่งเข้าแล้ว
อืมขนาดมองไม่เห็นนะตอนกลางคืนอ่ะเออ
ถ้าครูถนัดนะ
เหรอจริงเหรอ
ครูนี่ถนัดนะตอนกลางคืนนะ
อะไรอืม อ่าเสร็จเรียบร้อย
ยัง
อ่ายังไม่เหรอ
ยัง
อ๋อเหลืออีกกี่รู
สอง
หมดแล้วโอ้ทั้ง
สอง
เลยสองรูเนาะ
ไหนล่ะ
อ่าพ่อฟื้นก็ขันน็อตไปนะคะ เอฟ ซี ผมก็อยู่ข้างในบ้านนะคะผมโดนแดดร้อนนะ
อ่ามันน็อตไม่ครบบ่
ครบ
ครบเนาะ
ครบนะ
เราหาไม่ครบเอง
อืม อันนี้อ่าซื้อซื้อบ้านประตูมาเนี่ยวงกบประตูมาเนี่ยก็วัดขนาดแล้วใช่ไหม
เขาทำเรียบร้อยแล้ว
อืม
เขาแค่เอามาประกอบเข้านั่นแหละ
อืม
เขาทำมาแค่ไหนเราก็มาทำนี่เอา
อืม อืม
เพราะว่ามันมีให้เลือกเป็นเม็ดก็มี
อ่าฮะ
เราจะเอาประตูเม็ดไหมหรือว่าเอาประตูแปดสิบ
อืม อืม อ่าฮะ อืม อ่านะครับพอฟื้นเขาก้มนะฮะ
ใส่ด้านนอก
อ่า
เออเดี๋ยว ใส่แล้วด้านนอกใส่แบบนั้นแหละ
อ่า
นี่ใส่เออ เออดูแล้ว นี่ นี่ตัวนี้ โอ้แล้ว แล้วจะรู้แล้ว เอาทีเดียว
ผิดนะต้องแก้ใหม่
ก็ยิงไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวพอยิง
นี่แล้วยิงมีมันไหลลงมานี่นะ
เอาให้ยิงใส่อันน่ะ
อืม ได้ไหมเนาะจะเอาเข้าแล้วนะฮะ
เด็กเด็ก
นี่มีมันไหลลงมาในสักตัวหนึ่ง
อืม
เอาไม่กวดมากวด
นะครับเลื่อน ไม้กวาด
มองนี่เอาให้มันเรียบๆขึ้น
ได้ไหม
เอาไม้กวดก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยววางให้ เอานะครับก็ประกอบแล้วนะฮะ
วางอืม
เออตัวนี้นะตัวนี้บ่บ่ว่างก็ได้
ไปของ
จะใส่วงกบ
นี่
บัวว่างต่อปูน
ประตูแล้วนะครับหลัง
เออ
เพราะว่าของเตะเข้าเตะออก
เจียหลัง
เออ
อืม
กันน้ำเนี่ย
บ่ได้อยู่เลยซ้ำ
กันน้ำเนี่ย
อ้าว
เราก็ยิง
ตัวนี้ถ้ามีของแข็งดัน
อืม
จะเอาอะไรมาดมาดันก็ได้ตรงนี้นี่
เออ
ดันไว้ดันไว้
อืมอันนี้ก็เอาเหล็กมาดันเลยร่องในแต่แต่บ่ให้มันโผล่อันนี้นะ
อืม อืม อืม
เออ
ว่าง
เออ
นี่
มันโผล่อยู่แล้ว
บ่
มัน
ให้มันโผล่เลย เพราะว่าเพราะว่ามัน
เหล็กแล้วบ่เหล็กบ่ให้มันเกินตัวนี้
แมน
ออกมา
เออทีแรกแล้วครับ
ใส่
เราก็ยิงเสียบ
เอาตัวนี้ดัน
อืม
แมน
ยิงไว้แล้วก็เพื่อใส่ปูนข้างใน
แน่แหละ
โอเค
ถูก
โอเค
รู้แล้วรู้แล้ว
ถูก
อืม
เราก็เข้าไปเทข้างนี้แหละอ่า
รู้แล้วสวิตสวิต
อืม
นั่นแหละ ไหน
เบิ่ง
เออนั่นน่ะ
เบิ่งหูไหลเออยัดเข้าล่ะ
อืม
เอาปูนยัดเต็มแล้วเขาก็
เออ
เอาน็อตยิงเข้าไป พอดีมันแห้งก็มันก็กินไว้เลยแหละ อืมก็ เด้าก็บออกกูล่ะ
โป๊ะโป๊ะ
อืม
แม่นหมดนี่เอายัดเข้าเต็มเลย
เออ นั่นแหละ นั่นแหละเดี๋ยวเขายิงเอามาประกบเบิ่งซะก่อน
โอ้ได้การสั่นทางนี้เลยบัด
เออ
ทางนั้นได้เลยล่ะ
เออ
ตรงนั้นก็นั่นแหละ
อืม
ครั้งนี้ก็เอาประกบกันเนาะ
นะครับตอนนี้ก็
อืม
นี่ครับดูเป็นรูปประธรรมนะครับวงกบ
อ่าฮะ
ใช่แล้ว รูปประตูแล้ว
นี่
ไหนล่ะ
เออ
นั้นเอามาลองลองดูหน่อย
อันไหน
เออ
อืม
ได้ระดับหรือยัง
อืม ระดับน้ำนะครับ
นี่ นี่อิฐบล็อกนี้เราจะต้องตัดใหม่
อืม
ใส่ให้เต็มเลยให้มันดันตัวนี้ไว้
อืม
อ่านี่แหละ
เอ๊ะไม่อย่างบ่มีนะเนี่ยเนาะเล็กอย่างแปรๆเนาะยัดเข้าไป
อืม อันไหนอ่ะ
แน่นเลย นี่
อืม
หูทางในนี่
อืม ก็มันก็มีไม้ให้อยู่ข้างในมันบ่แม่น
อืมบ่มีมีตัวเดียวนี่เนาะว่ะ
อืม
เรียกครูมา
หรือเขาเฮ็ดเฮียนำมันนี่บ่
ข้างใน
เมื่อปกติมันก็มีสองด้านนะ ใช่ไหม ไม้นะ
เออนี่ยังไม่ลง ไปด้านเดียวเลยมั้ง
อันนี้เราอันนี้ลุงหว่างประกอบไว้แล้วก็ตอนเย็นเราค่อยมา
ว่างว่างหาไม้นี่
ก่ออิฐนะใช่ไหม
เอาให้ตัวหนึ่งไม้แม่น
เพราะเราต้องไปรับน้องตองมาก่อน
อืม
ว่างว่าง
นะ
นี่เห็นก็
ไหน
ตัดยัดเข้าทางใน
โอ้ ไม่ต้องเอาไส้หรอก
นี่นะครับก็ลุงหว่างก็จะ
เอายิงมันละเด่น
ไปรับน้องตองกลับมานะครับ
ไม่ต้องใส่
แล้วก็มาทำต่อนะฮะ
ไม่ต้องเอาใส่
เอฟ ซี ส่วนผมก็
นี่แค่แค่เอาใส่ตัวนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเขาก็ยิงน็อตมาไว้
อ่า นะครับ
ตัวนั้นได้เลยล่ะตัวนั้น
ให้ ลุงหว่าง
พี่ตัว
เดี๋ยวขีดไว้ก่อนเดี๋ยวได้ปากกา
ไปรับน้องตองมาก่อนว่ากันเนาะ
ไปไปรับ
เดี๋ยวปากกาให้แน่
เอฟซี โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องทัพพูชาแนลลุงหว่างน้องตองจำปาดง พ่อหมวดฟื้นเด้อนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับ สั่งผลิตภัณฑ์นะครับมโนโฮมซับนะฮะ สั่งในนามช่องทัพพูชาแนล
เป็นรูปธรรมเลย
น้องตอง ลุงหว่างลุงหว่างน้องตองจำปาดงนะฮะก็พ่อหมวดฟื้นเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปเจอกัน อี พี หน้านะครับผม อี พี ต่อไปนะฮะ